ที่อาจารย์อธิบายมาตลอดเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ มันจะเดินไปสู่จุดที่มันบีบกันแรงจนมันแตกหักกันไปข้างหนึ่งไหมครับ
มีโอกาสถ้าเบื่อว่าไม่ไม่ถึงจุดสุดท้ายที่รู้สึกว่ามันโป๊ไม่ไหวผมเคยพูดจำได้ไหมที่มาเนี่ยมันมีบีบสัมพันธ์มีร้าวสัมพันธ์มีโป๊สัมพันธ์นะพอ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 โป๊ก็พยายามรักษาไว้ ในที่สุดมันก็จะไปไปในที่สุดอาจจะไปสุดท้าย ซึ่งเป็นประเด็นที่แปดนี่สามเนี่ยมีสี่ ห้า หก เจ็ดผมเคยพูดไว้แปดก็แตกสัมพันธ์ เมื่อกว่าจะไปถึงแตกสัมพันธ์นี่มันยังผ่านอีกหลายขั้นตอนนะ
มันก็มีพัฒนาการไปเรื่อยๆ
ใช่ผมคิดว่าตอนนี้เขาจะเขาจะพยายามรักษาไว้โป๊กันไว้ เพื่อจะให้อยู่เต็มสมัยให้ได้สุดความสามารถถ้าไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆที่จะสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองได้คะแนนนิยมหาวิธีวางเรื่องสั้นเรื่องยาวก็ตอนสวนี่ก็คือว่างไว้เพื่อช่วยช่วยช่วยสำหรับการเลือกองค์กรอิสระพอประมาณให้มีอิทธิพลไม่ได้บอกว่าตัวบุคคลที่ถูกเลือกไปอยู่ภายใต้อานัตเขาเต็มๆนะแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่มือพวกเขาดังนั้นจะไปทำอะไรโดยที่ไม่คำนึงเขาก็ไม่ได้แต่ก็เขาก็ต้องเล่นเป็นองค์กรอิสระไปแต่ว่าคนที่เลือกก็ต้องเลือกคนที่พอจะพูดกันรู้เรื่อง ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องเลยก็ต้องพยายามให้ตก <laughs> ถูกไหมครับ
มันมันยังไม่เดินไปถึงจุดสุดท้ายแตกสัมพันธ์ก็จริงแต่แนวโน้มมันค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆ
เป็นได้
ไม่ไม่มีที่เดินกลับมาถอยหลังโอ้ความสัมพันธ์ดีมากแบบ แบบรักกันมากเลยยังไม่เห็นสัญญาณที่จะถอยกลับมาถึงจุดนั้นได้
ไม่มีทางแก้ว
มีแต่จะเพิ่ม
แก้วมันร้าวดังนั้นก็โป๊ไว้มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีรอยร้าวเดิมบ้างที่โป๊ไว้ให้ไม่เห็นแต่อย่างอื่นมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อถึงผลประโยชน์มันไม่ลงตัวก็อาจจะเตะบางพรรคออกไปถ้าจำเป็นจริงๆแล้วก็หาหาวิธีมาแทนแล้วก็แล้วก็แล้วก็หาวิธีการแต่ไปถึงสุดท้ายพอถึง
ไม่ได้ละ
ท้ายสุดประคองไม่ไหวจริงๆก็อาจจะเกิดวันนี้ยังไม่เกิดนะแต่วันหนึ่งอาจเป็นไปได้สถานการณ์วิวัฒนาการไปสู่การรู้สึกว่า แตกกันดีกว่านะครับเพื่อจะได้ไปไปไปเลือกตั้ง
ก็อาจจะไปถึงจุดนั้นได้
รอบหน้า อาจจะถึงครับ
ครับอ้าวการเมืองก็วิเคราะห์กันด้วยข้อมูลนะวันนี้นะคุณผู้ชมครับอย่าไปผูกว่าแหมพูดวันนี้แล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นเขาก็เปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดแหละมันขึ้นอยู่กับการต่อรอง
ใช่ครับสถานการณ์เปลี่ยนเงื่อนไขมันเปลี่ยน
อืม
บริบทมันเปลี่ยนสิ่งต่างๆปัจจัยต่อรองมันเปลี่ยนมันก็แต่มันน่าจะไปทรงนี้ โป๊กันไว้อยู่กันไป
อ่ะเอาเป็นว่า วันนี้ให้รู้เท่าทันสิ่งที่มันเห็นกันละกันให้อาจารย์มาช่วยชี้เป้าให้เห็นนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่มาวิเคราะห์กันครับ